ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำวันที่ 17 เดือนสิงหาคม 2568 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้ประตูไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างซันเดอร์แลนด์เจอกับฮัดเดอร์ฟิลด์ทาวน์นะครับผมได้ประตูให้ต่อซันเดอร์แลนด์ไปในราคาครึ่งควบนะครับสรุปว่าตายนะครับคู่นี้จบเกมเสมอกันไปด้วยสกอร์1-1นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับยังมีบอลสดที่ผมให้ไปทางในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา4วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับส่วนบอลเต็งตามคลิปต้องขอไปกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับพลาดบวกต่อเนื่องไปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับยังมีครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @TD99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลคาราบาวคัพอังกฤษนะครับเป็นคู่ระหว่างฟูแล่มเจอกับบริสตอลซิตี้นะครับฟูแล่มอยู่อันดับที่ 13 ของลีกสูงสุดนะครับส่วนบริสตอลอยู่อันดับที่ 9 ของลีกแชมเปี้ยนชิพนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 01:45 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับสถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าฟูแล่มเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์6-2นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับ เจ้าบ้านอย่างฟูแล่ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดและเสมอไป2นัดนะครับ5นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับส่วนนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มรวมก็ยังดูโอเคนะครับส่วนทีมเยือนอย่างบริสตอล3นัดล่าสุดที่ผ่านมาก็ชนะ1นัดและเสมอไป2นัดเหมือนกันนะครับ8นัดล่าสุดรวมทุกรายการยังไม่แพ้ใครนะครับในนัดล่าสุดบุกไปเสมอกับดาร์บี้เคาน์ตี้มาด้วยสกอร์1-1นะครับฟอร์มรวมก็ดูไม่แตกต่างกันเลยนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ เจ้าบ้านอย่างฟูแล่มจะไม่บอบ 4-5-1 นะครับตัวหลักๆก็จะมีแฮร์รี่วิลสันเอมินสมิธโรและก็โรดิโกมูนิสนะครับส่วนทีมเยือนอย่างบริสตอลจะไม่บอบ 3-4-3 นะครับนำทัพมาโดยเอดอนโรเบิร์ตอิราคาวะและก็ฟอรี่มายูลูนะครับ สำหรับเกมคู่นี้เรทเปิดมาเป็นฟูแล่มเปิดราคามาต่อ1ลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบมาทางเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ฟูแล่มดูได้เปรียบกว่าและเล่นในบ้านดูแล้วมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อฟูแล่มไปในราคา1ลูกนะครับยังมีครั้งนะครับฟันต้องให้ต่อฟูแล่มไปในราคา1ลูกนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ